โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม heroes of newerth หรือว่าเกม hon กันอย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่ง วันนี้เราก็มาอยู่กันในซีรีส์ที่มีชื่อว่า my favourite avatar นะครับซึ่งวันนี้ผมมากับ avatar ที่อยู่ในเซตล่าสุดเลยซึ่งผมใช้
เฮ้ยแมนโซโล่ล่างได้ นะ
gold coin ไปเยอะแบบโคตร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 ประมาณ 2-3 พันแล้วก็ใช้ตั๋วไปอีกแบบเยอะโคตรโคตรเยอะกว่าโกคอยประมาณ 2-3 เท่าได้กว่าจะได้แม็กมัสนี่มาครอง
มันมี
สำหรับใครที่อยากดูนะครับก็ไปย้อนดูได้ในคลิป stream วันนี้เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วก็ไปหาดูแล้วกันนะครับก็กว่าจะได้มามันยากลำบากเหลือเกินสำหรับ ascension magmus ตัวนี้แต่ก็ได้มาแล้วนะครับ <laughs> ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับ ascension magmus หรือว่า magmus ในเซต ascension ที่ มีทีมมาจากอวกาศนั่นเองนี่มันเหมือนเอเลี่ยนเลยนะแล้วก็เป็นอวตารที่ค่อนข้างสวยตัวนึงแล้วก็เหมือนจะมีควันตลอดเวลาด้วยนะครับนี้ผมก็ เก็บไม่ครบเซต ก็จิ้วเก็บไม่ครบเซตนะอ๋อแล้วทำไมมันถึง มันถึงไอ้นี่อย่างนี้เนี่ยฮัตชิวอย่างนี้เนี่ย ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรมาดูกันว่า skill 3เอฟเฟกของมันจะเทียบเท่ากับสเปกตรัมแมกมัสที่เคยเล่นไปได้หรือเปล่านะครับแมกมัสของเซตพารากอนน่ะนั่นแหละ ก็ แล้วผมมาจามอะไรตอนนี้วะเนี่ย ก็นั่นแหละเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าผมจะ ฆ่ามังกี้คิงได้หรือเปล่าแต่อย่างแรกที่อยากรู้คือ skill 3มันจะเป็นยังไงวะ ความสวยงาม แต่โหมันได้มายากมากๆอุ้ย
ไม่มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้นะ
ไม่สวยเลยบอกกันเลยว่าไม่สวยสู้สเปกตามแมกมัสไม่ได้มันได้มีสายลุงสีลุงประกายแสงสีลุงออกมา โหแล้วเหมือนมังกี้คิงจะกลัวผมวะ <laughs> มังกี้คิงไม่กล้าเข้ามาตี creep ด้วยตะกี้ใช้ขวานตีมา แล้วเหมือนจะมีการล่า creep กลับไปนะนั่นน่ะ โอ้โหตีไม่ทัน ต้องทันดิ น่าจะเจ็บไปมังกี้คิงน่าเจ็บอยู่ หรือไม่โดนวะหรือมันตีเสร็จแล้วมันก็เดินออกไป หรออุ้ยโดดว่ะ โดดทิ้งแล้วว่ะ แล้วตี creep จะคุ้มมากกว่า ทำ damage ได้แล้วอุ้ย ชิบหายผมจะตายไหมเนี่ยโอ้แล้วเอ้า น่าจะเป็นอุบัติเหตุนะ <laughs> น่าจะเป็นอุบัติเหตุนะผมว่า
มีหมอยังมีหมอ
มังกี้คิงมันคุมตัวเองไม่ได้แล้ว creep มาพอดีแล้วมัน skill หนึ่งเข้ามาหมดพอดี มันควบคุมตัวเองไม่ได้ผมว่าเขาไม่ได้กะกดเข้ามาหรอกแต่มันควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆ ก็ไปหวันกับบ้านเก่าไปบ๊ายบายมังกี้คิงลาก่อนนะ
ไม่เป็นยังมาตีระเบิดเหรอ
<laughs> ก็นั่นแหละครับเสียใจด้วยนะนายไม่ได้ไปต่อ <laughs> ได้ค่าแบบงงๆมีป้อมช่วยตีด้วยแย่โอ้ยมาว่ะ เย็นๆเฮ้ยถ้าตี creep ตัวนี้ผมว่าน่าจะฆ่าได้นะเนี่ยเผลอๆไม่ได้หรอก ยากว่ะ เฮ้ยถ้าจะฆ่าได้ต้องตี creep ให้ตายอ่ะเออถ้าจะฆ่าได้ต้องตี creep ให้ตายเรียบร้อย เพราะว่าผมคิดว่าการตี creep ให้ตายแต่ที่ติด skill 3มันจะแรงกว่าผมจะ skill 1โอ้ยเราได้ rune haste ด้วยว่ะ rune จะเป็นใจอะไรขนาดนี้แล้วเป็นเบลเฟกอร์ที่มี skill หนีกับไข่วะเนี่ยฟลักก่อฟลักไม่มีรองเท้าอะไรปะปล่อยหมาเลยเร็ว ผมจะ stun คู่ได้หรือเปล่าน่าจะได้แหละมั้งไม่น่ายากเท่าไหร่แต่น่าจะได้2ตัวหรือเปล่าช็อตนี้ไม่รู้มาดูกัน โหแล้วเบลเฟกอร์มันปล่อยอ้วกใส่ผมว่ะเดินออกมาก่อน ใจเย็นอ่ะแล้วยังไงหนีไปไหน ลาก่อน stun ไปเรียบร้อยตายหนึ่งเอาป้อมได้ด้วยปะเนี่ยน่าจะได้แล้วเผลอ ผมขย่มคีไปดีไหมรอเล่นไม่เอาหรอก มานาไม่มีด้วยเหอะประเด็น โหแล้วก็ได้ป้อมบนไปแบบง่ายๆด้วย มาแก๊งได้ค่า2แล้วก็แถมป้อมโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรคุ้มคุ้มคุ้มโคตรโคตร แล้วก็กลับเลนต่อ ใน2นาที <laughs> อย่างเร็ว อุ้ย warp รองเท้าเอาซื้อไม่ได้ชิบหายแล้วค่อยซื้อตอนกลับมาแล้วกัน จะดึงอ้าว โอเค เสร็จสิ้นภารกิจแก๊งเล่นบนมังกี้อ้าวมังกี้โดด creep เล่นเฉยอ้าวแล้ว warp ไปไหนมังกี้ warp ไปไหนเดี๋ยว warp บนเหรอมันหันหน้าไปทางบนอ่ะใช่ปะ หรือล่างวะ ไม่รู้ว่าแต่พีเดเตอร์ไม่ได้ฟาร์มป่าพีเดเตอร์1-1กับแมดแมนอยู่ จริงๆผมว่าจะฆ่าได้ก็ได้เนี่ยถ้าเขาไม่อัพตัวดำเนี่ยแต่มันต้องอัพอยู่แล้วล่ะ skill stun ไปอ้าวแล้วมังกี้คืออะไรคือการ warp ไปไหนแล้ว กลับมาทำไม แล้วเป็นบอมบาเดียผมไม่รู้ว่าจะฆ่าได้ปะวะ ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ ไม่ใช่ไว้ใจที่คนเล่นนะไว้ไม่ไว้ใจที่ฮีโร่อะ อุ้ยแล้วโดดหินหนีวะยังไงโดดได้อีกทีหรือเปล่าเอ้า แล้วตามต่อหรือเปล่าอีก5วินาทีอุ้ย ติดปะเนี่ยไม่ติดฮะ น่าจะตันโดนนะมันไม่มีอะไรที่ผมตันไม่โดนอยู่แล้วเพราะว่า มันเดินเป็นเส้นตรงแล้วมันใกล้ขนาดนั้นน่ะ อันนี้คือผม stun เข้าไปกด ulti ตายเลยทันทีตายเลยทันทีแน่นอน จริงเผลอไม่ต้องกด ulti ต้องแต่กดเพื่อความชัวร์แล้วกัน ลาก่อนตูมอุ้ยแล้วติดตันด้วยว่ะไม่ใช่ติดตันติด ธนูด้วยเฮียรีบกลับบ้านดีกว่าซื้อหวานมายังไม่ปักเลยอ้าวดู rune ดิวะ เฮ้ย rune บนเฉียว และข้างบนเป็นใครเนี่ยฟลักกับเบลเฟกอร์เจ้าเก่าวาเดนปล่อยหมาผมว่าน่าจะมีคนตายแล้วตัวหนึ่งละ น่าจะไม่ยากน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ เผื่อได้2ตัวอะไรมั้งเนี่ย แต่ถ้าวาเดนไม่ตายก่อนนะ ปล่อยหมาได้ปะเรามาแล้ว โอ้โหแล้ว โอ้โหผมตันโดน2ตัวโอ้โหแล้วสวยมากบอมบ์เดียน โอ้โหแล้ววาเดน ปลาแห่ได้สวย โอเค แล้วได้รถหรือเปล่าอยากได้รถจังโอเคได้รถด้วยแย่ ไม่ต้องกลับบ้านหรอมั้งรอบนี้ ไม่ต้องกลับบ้านหรอก เดี๋ยวเดินแก๊งต่อโอ้แล้วโอ้โหมันตาม ติดหนึบจังวะไอ้ลูกกระจอก <laughs> ของเบลเฟกอร์หรือบอยปกรณ์อะไร พีเดเตอร์เจอกับบอมบาเดียว่ายังไงบอมบาเดียเอาอุ้ยโยนระเบิดไปแต่ตัวดำจะหายหรือเปล่าหายเลยทันที ว่าแล้ว
แม่งร่างดำหายเลย
อีก700ผมก็จะได้นี่แล้วเว้ยเฮ้ยอาจจะฆ่าได้โหแต่ มันต้องยืนติดคีปมากๆว่ะผมถึงจะฆ่าได้อ่ะ คือเขาต้องยืนติดคีปอ่ะแล้วผมจะตันไว้แล้วผมตีคีป2ตัวให้ตายแต่มันตีได้แค่ตัวเดียวอ่ะ ไม่น่าจะฆ่าได้ว่ะยาก อุ้ย เนี่ยอย่างเนี้ยอาจจะฆ่าได้โอ้โหชิปหายละงานหยาบงานหยาบโคตรๆละถ้ามัน skill โอ้โหแล้วผมไม่มีทางหนีเลยอ่ะ จะให้ผมไปทางไหนอีก10 วินาทีไม่ทันแล้วล่ะโอ้โหถ้าตะกี้ยังรอดอยู่นะ อาจจะทันก็ได้ แต่ผมพลาดเองอ่ะมังกี้มันอยู่ข้างๆแล้วมันได้ไป900ไงไอตัวเนี้ย บ้าจริง ประมาทเองอ่ะ มังกี้มันอยู่ข้างๆพอดีผมไม่เห็นเนี่ย ถ้าผมเห็นผมก็คงไม่ พูดว่าเหมือนกันหรอก ข้างบนเหมือนมันจะยังไม
พี่ผมตัดบนล่าง
่เขตว่ะน่าจะเอาได้ต่อวะเนี่ย รองเท้าก็ยังไม่มีเอ้ยผมน่าจะปักวอร์ดตรงกลางไว้น่าเสียดาย ซื้อวอร์ดมายังไม่ได้ปรับเลยปล่อยหมาได้ปะเรามาแล้ว แล้วผมจะตันคู่ได้หรือเปล่าประเด็นตอนเนี้ย มันต้องเล็งให้ดีๆว่ะ ถ้าไม่ได้แล้วว่ะ น่าจะตายแล้วตัวหนึ่งชัวร์ๆแล้วล่ะ ถ้ามันต่อเร็ว รองเท้ายังไม่มีเลยทันปะวะ ไม่ทันแล้วมาเด้นี่มานา โหรัดไอ้ลูกกระจอกแม่งก็ตามผมชิบเป่งแล้วว่ะเฮ้ยไปแล้ว ตรงกลางเหมือนสีม่วงจะโดนลุมถึงอยู่เรียบร้อย วาเดนมีไม่มีมาฮะ ไม่ตัดใกล้มีแล้วอะไรปะเฮ้ยผมก็น่าจะฆ่าได้เองหรอมั้ง
หมาไม่ตัวมีแต่หมอยอะ
เจนนะรอตันคู่ ใบมันใบมัน เอา น่าจะใบมันอ่ะ โอ้แล้ววาเดนตายเอง โอ้ยแล้วยังไงโอ้โหฆ่าได้อีกตัวหนึ่งว่ะ น่าเสียดายเราบอกไม่ทัน
มันไม่อัพใบเฮียประเด็นน่ะ
วาเดนไม่เอาใบเหรอวะโหเจ๋ว
แม่งโคตรกากเลยแม่งใบ้
โอ้แล้วใครจะไปรู้
เล่นได้ไงวะ
<laughs> วาเดนไม่เอาใบ
มาใคร
อย่างน้อยก็น่าเอาไว้หนึ่งนะ
นายแมงมัด นายใช่คนที่เคย stream ใช่ไหม Orange Whale
เออใช่ใช่ครับใช่ใช่ แล้วใช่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 ครับผมเองนั่นแหละผมเอง
เฮ้ย เอาดีๆ
ใช่ครับเราเอง แล้วผมไม่ยิงนะผมตอบเลยเนี่ย
เราจำเสียงนายได้
ใช่ครับใช่นั่นผมเองแหละเราเองแหละ ใช่แล้วนายจำถูกคนแล้ว
ตั้นใช่ปะ
ใช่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 
ใช่ตั้นใช่ปะ
ใช่ครับใช่ นั่นแหละผมไม่ยิงนะผมตอบนะผมแบบภูมิใจมาก
เกมนี้ไม่ออก stream มั้ง
ไม่ออกครับไม่ออกครับไม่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  เนี่ยผมตอบอย่างเต็มใจมาก
มันเล่นให้เด็กเหรอ
แย่ ครับครับใช่ครับใช่ <laughs> มาฆ่ามัน
มากับวาเดนเหรอวะ
มาฆ่ามันปล่อยหมาปล่อยหมาปล่อยหมา
ปล่อยมาที่วาเด้แม่งมันเป็นเลย
หายไปไหนแล้ววะ
มากับวาเดนมึงมาฝึกวาเดนเล่นเหรอวะ
ใช่ครับ อุ้ยมันเร็วว่ะอุ้ยโอ้โหเกือบสวยแล้วผมอุ้ยบิงโอ้โหเอาไม่ทันด้วยงานหยาบโอ้ยโชคดีที่ยังไม่ตายโอ้แล้วโดนใบมาจังหวะนี้วินวอล์กอยู่มันโดนใบได้ไงอ่ะ แล้วยังไงมันจะตายอยู่แล้วอ่ะมันจะตายอยู่แล้วมันไม่ตาย วาเดนโอ้โห
แยกแยกอย่างนี้ต้องแยก
อะไรวะ ผมโดนใบได้ไงวะอุ้ยแล้วโอ้โหจะตายแล้วเบนฟิกอร์ตายหนึ่งตัวยังไงโอ้โหแล้วเจอเยอะเหลือเกินโซติสเข้ามาโดนมังกี้แล้วโอ้โหมากันเยอะเหลือเกินโอ้โหยังไงโอ้ยแมนแมนฆ่าได้หนึ่งตัวจังหวะนี้เหลือฟลักมันจะตายอยู่แล้วโอ้โหแมนแมนมีวินวอล์กแล้วยังไงลุมตีพีเดกันอยู่ลุมตีพีเดกันอยู่แมนแมนถ้าผมเป็นแมนผมไอ้นี่จะตายแล้วเนี่ย ฆ่าได้ละมั้ง อู้แล้วโอ้โหโดนจับตายเอง จังหวะนี้ยังไงโซติสมีเฮด โอติสมีเฮดผมมาช่วยแล้วแย่ น่าเสียดายว่ะช็อตตะกี้คือโดนเปิดก่อนแล้วผมไม่ยอม stun จังหวะแรก fail เองอะเรา fail เอง ไม่มีคนอื่น fail เลย ให้เป็น fail ก็ให้เป็นผมละที่ fail เดี๋ยวนะเจเนียนเล็งเหลี่ยมก่อน เล็งเหลี่ยม stun โอ้โห มัน warp ลงมารัวๆเลยว่ะมังกี้คิง
มึงตันรัดเก่งยังวะ
อย่างแรงอ่ะเอ้ยเก็บ rune ต่อเอ้ยนี่ใครเนี่ยน่าจะฆ่าได้เนี่ยแล้วเป็นแมดแมน warp ลง โหผมว่าฆ่าได้ว่ะมี ulti มี skill หนึ่งจริงๆไม่ต้องอะไรหรอกมั้งน่าจะฆ่าได้อยู่แล้วอ่ะแค่แมดแมนคนเดียวผมว่าก็ฆ่าได้แล้วอ่ะ แต่เอาชัวร์ดีกว่าโอ้ย ตามดิ
ไม่โดน
เรียบร้อยไม่น่ารอด skill 2 ไป
ไม่โดนอะไรเนี่ยโอ้โห
แล้วดิโอ้โหไม่มีมั้งกูดาวอยู่หรือเปล่าผมอยากได้เวลโอเค ชิ้นเอาไปออกอะไรดี จริงออกใบก็ดีนะ แต่ผมอยากรู้ว่าออกคาถาฟ้าแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ยังไงมากกว่าวะแต่จริงออกใบดีกว่าแหละใบหรือเฮกดีกว่าเกมเนี้ย แต่ผมอยากรู้โอ้ยเอ้าจังหวะอย่างนี้น่าจะฆ่ามังกี้ได้ตัวชัวร์ตัวหนึ่ง โหแล้วเล็งเหลี่ยมให้ดีเล็งเหลี่ยมให้ดีแล้วจัดคู่หรือเปล่า โอ้โหได้2ตัว เฮ้ยแล้วจังหวะนี้ โหโอ้โห FA โอ้โหโดนใบไงประเด็นทำไมต่อดีอะทำอะไรไม่ได้แล้วอะ ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ โอ้ยอุ้ยใจเย็นนะพ่อหนุ่มโอ้โหแล้วติดต้องเดินทางนี้แล้วมันมีหวาดตรงนี้มันเห็นผมได้ไงอะหรือว่า skill ฟัก wind walk ไว้อยู่หรอ อะไรเงี้ยนะไปดีกว่าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เล็งเหลี่ยม stun เคออกคาราฟ้าดีกว่าอยากได้ผมอยากรู้เอฟเฟกต์มันโอ้ยแล้วได้ป้อมกลางโดยเขาไม่ได้ deny ด้วยแล้วข้างล่างว่าไง เป็นมังกี้คิง warp ลงมาสดๆร้อนๆกับไอ้นี่ใครเนี่ยฟลักเก็บ double damage ไปแล้ว เอ๊ ค่าตรงกลางผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่มัน easy มากๆเลยนะ เวลเฟกอร์แต่มันอึดแต่มันไม่มี skill หนี ฆ่ามันดิ ฆ่ามันปล่อยหมา เฮ้ยผมว่าน่าจะฆ่าได้ละ ดูเชิงก่อนไม่ต้องรีบตัน FA ตายเธอชัวร์หนึ่งตัว ลาก่อนพ่อหนุ่ม bye bye
หายกูเล่น
เฮ้ยมีใครมาเนี่ยมังกี้คิงแล้ววะวินวอล์กทิ้งไปดิ โอ้โหไม่น่าจะได้อะผมไป ตามตรงนี้ต่อน่าจะมีอนาคตกว่าวะ โอ้โหแล้ว ulti ได้อย่างนี้ ulti ได้อย่างนี้ โหแล้วผมหาไม่เจอ พี่เดเตอร์โดนโอ้โหไม่โดนเนี่ย
เยี่ยมเอาอ่ะ
มันสุดระยะพอดีว่ะน่าเสียดายว่ะ คาราฟ้าโอเคแล้วมัน rune ไหนวะเนี่ย rune บน rune บน rune บน rune จริงปะวะ หรือไม่มีอ๋อ rune ปลอมมีฮะ เราเสีย ulti ไปแล้วแย่จัง109 วิแล้วกันเผื่อได้ rune เทพเอาแล้วตรงนี้ยังไงฟักเฟมจากดึงเป็นผักเป็นดูดมาแล้วโซติสกับ FA โหโอ้ยว่าไงวะ ว่าไงวะ เล็งเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมผมต้องบิงแล้วตันกลับมาเอาดิ โอ้ไม่ได้แล้ววะตัวเดียวก็พอละมั้งเอาชัวร์ดีกว่า โหแล้วดึงเพื่อนกลับมาด้วยแล้วแล้วยังไงก็ตายหนึ่งตัวชัวร์แล้วมีอะไรอีก5 วินาที5 วิก่อนที่
ไอ้รีบมานะ
โอ้โหโอ้โหสวยแล้วต้องตันกลับเราเหรอแล้วตันไม่โดนใครเลยวะ จังหวะมันเล็กเอ้ยหรือโดนวะโดนดิ ต้องโดนดิวะเอ้ยแล้วยังไงโอ้โหวาเดนเฟลแล้วผมไม่น่ารอดแล้ววะเอ้ยหรือรอดเราต้องอย่าสิ้นหวังจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของชีวิตโอเค อุ้ยเกือบตายแล้วจะมีใครมาฆ่าผมต่อปะวะเราไม่รู้ว่าผมไม่มีอะไรเหลือแล้ววะ โอ้ยเกือบตาย ช็อตตะกี้เหลือแค่ทีเดียวเองผมก็จะไปหวันแล้ววะ แล้วนี่ใครวะเนี่ยแมดแมนฟาร์มรัวๆอีก400เองวะเฮ้ยอีก400เองอะ ยิบแซกคีเวอรี่ฟาร์มเร็วมันเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วอยู่แล้วอะ แม็กมัดอะนี่ไงล่ะก็ จะดึงไปตรงนี้เลยเอ้ยตะกี้ผมตันโดนมังกี้นะรู้สึก
ไอ้
ด้านรอ
จริงๆนะผมตันโดนมังกี้นะเพราะมันติดตันมันติดจันได้ใครได้วะหรือว่าใครไปตันมันอันนี้ไม่รู้วะ ไม่รู้วะ ไล่ตีเฮียตัวไล่ตีเฮียตัว มันฟาร์มเร็วอะเนี่ย ได้ยังไม่ได้ ขาดอีกประมาณ50 บาท50 บาท
กี้ติดหมอยอะ
ทำไงดี ไม่มี skill อะไรเลยอะ creep ตัวเล็กก็ไม่เกิดเฮ้ยโอ้โหเหมือนมีคนรู้ใจฟาร์มทิ้งไว้ให้ เนี่ยตัวกากๆเอ้ยโอ้โหแล้ว ไม่ต้องให้ก็ได้มั้งตีป้อมแตกแล้วแย่ ในสุดผมก็ได้คาราฟาแล้วเว้ยมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับ เอฟเฟกต์ของ Star of the Master กับ magmus ล่าง ascension magmus ตัวนี้นะครับ จะดึง เหมือนจะมีลาวา6แค่นี้เองโคตรไม่สวยเลย ไม่สวยเลยจริงๆนะมีแค่ลาวา6เดินตามหลังไม่ดีเลย ไม่ดีมากๆโอ้แล้วมีคนชาร์จว่ะ เรียบร้อยลาก่อน ulti โคติสที่หายไปกับ cooldown อีก90วิ เฮ้ยตรงกลางพีเดเตอร์อ่ะพีด้าโทริ
ไอ้รีมานะไม่โดนเพื่อ
เขายังไง กดตัวดำไปแล้ว
ไอ้ วาเดนนี่แย่จอกว่ะ
มีเวลาอีกเอามันดิเอามันดิ โอ้ผมได้ตัวเดียวเองว่ะแต่พีเดเตอร์ตัวดำไปแล้วอ่ะ ulti ผมมันแรงมากอยู่แล้วอ่ะอุ้ยแล้วจับยังไงผลวินวอล์กอยู่โดน skill 2ไปเรียบร้อยตายหนึ่งตัวมังกี้คิงมาว่ะโอ้โหอะไรจะเยอะโอ้แล้วมันติดแหอ้าวโดนป้อมตีตายเฉยเลยแล้วยังไงเพื่อเราโอ้ฆ่าได้ตัวหนึ่งเบฟเฟกอร์มาเหลือแค่ตัวเดียวยังไงจะตายอยู่แล้วบอมเบเดียโดน ulti เรียบร้อยโอ้โหแล้วเป็นอวตารใหม่ด้วยนะผมจำไม่ได้ซีซิกหรือเปล่าหรือว่าซีไซอะไรสักอย่างแล้วเบฟเฟกอร์ตัวนี้แล้วยังไงต่อโอ้โหโดนลุมตีอยู่ในแหเรียบร้อย3ตัวไปหวันแล้วก็เจโนไซไปฆ่าได้5ตัว
ไม่เฮ้ยกูอัพ
เย้
skill หนึ่งไวรัสดีไหมเนี่ยไอ้สัส
ออกอะไรต่อดี
assist 20แล้วเนี่ย
เฮ้ยแมกมัสไม่ได้แล้ว ผมต้องเล่นเป็นสายตีแล้ว ถ้าจะออกเฮกออกใบมัน พื้นๆไปอ่ะแมกมัสสายเราต้อง <laughs> ออกแล้ววันนี้คิดไม่ออกเหมือนกันเดี๋ยวนะคิดก่อนเฮ้ยผมออกเขียวมากันพีเดเตอร์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดีดีปะวะไม่ดีหรอกมั้งไม่เอาอ่ะออกอะไรที่มันเลือดเยอะดิ ออกหนูโซนมากันโดดดีกว่าน่าจะ work อยู่มั้งแต่จริงๆนะทีที่สุดในโลก เฮกหรือใบมันจะช่วยทีมได้มากเลยแต่ผมไม่ออก <laughs> ulti 30วิ
ไอ้อยู่ไหนรีมานะกันหมด
เย่ นี่มาดันเร็ว ผมแมกมัสก็เป็นตัวที่ดัน creep ไวมากตัวหนึ่งไวโคตรๆเลยด้วย เพื่อ skill 3 stun แล้วตี creep เวทหนึ่งทีตี creep ตีใกล้หนึ่งที creep หายหมดกอง แย่ แลกป้อมไปเลยโอ้ป้อมในกับป้อมนอก ป้อมสุดท้ายกับป้อมหนึ่งมันคนละ เรื่องกันเลยแล้วชิบหายมันไม่ให้ผมตีอ่ะ กดกันไม่ทันด้วยแย่มากเลยเราโอ้โหแล้วมีคนโดนจับไว้ผมนี่แหละคนโดนจับแล้วบอมบาเดียนเหมือนจะช่วยเราไว้ว่ะแล้วเหมือนยังไงต่อจังหวะนี้ผม ulti ไปแล้วตัดก็ เหมือนจะเข้ามา fail อ่ะมันไม่บุกต่ออ่ะเหมือนจะรู้ละมั้งผมยืนใกล้ป้อมเกินไปแล้วมันยังเวลาเช้า โอ้ยโดนใบไปก่อนจังหวะแรกใจเย็นนะพ่อหนุ่ม ใจเย็นนะ ผมเล็งเหลี่ยมก่อน โอ้โหไม่ได้วะ ถ้าตันต้องการฆ่า3ตัว เจ็บ3ยังไงต่อโอ้ยฆ่าได้ตัวนึงอุ้ยไอ้นี่ไม่ทันว่ะแล้วตอนนี้วินวอล์กอยู่มันโดดผมอยู่ปะวะแล้วผมยังอยู่ในนี้ปะเอ้ยผมยังอยู่นี่วะเอ้าอ๋อทริปหายนี่ที่มันที่ไหนจะโดนป้อมตีตายอีกแล้วเหรอเราบ้านะ ฮาริปโอ้โห โคตรเทพเลยมันจะหันมาตีผมว่าเดี๋ยวดูนะมันจะหันมาโดดผมหรือเปล่า Predator ผม blink หนีได้ไงประเด็นอ่ะโอ้เชี่ย กดไม่ทัน โอ้โหบ้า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 พลาดไปได้ไงวะช็อตง่ายๆที่ผมโคตรกากเลยช็อตตะเกีย บ้าเอ้ย stun ตรงนี้ก็ไม่โดนแล้วอย่างกาก แย่มากคนจะฆ่า Predator ได้ด้วยซ้ำแต่ผมก็ทำมันพลาดไป ผมเสียใจจริงๆทำมาดีทั้งเกม fail จังหวะนี้นี่เสียเลยเนี่ย แย่มาก โอ้มังกี้ออก PK เหรอวะ แล้วเลือด900คือดี คือโคตรดี มังกี้ออก PK อะลัดนี่อะไรเนี่ยโดนจับอยู่จังหวะนี้เอาวาเดนไม่จับอัดหน้าไปแต่มัน skill หมดแล้วใบเพื่อทำ damage เหรออ๋อแล้วยืนติดกันโอ้โหตายหนึ่งตัววาเดนหมาทะลวงจักรวาลโอ้โหแล้วยังไงต่อจังหวะนี้ Predator โอ้โหกระโดดลงมีคาราฟ้าด้วยอ่ะแล้วมีคนวิ่งตามมามังกี้คิง
เฮ้ยเมื่อกี้กำลังช้อปปิ้งอยู่
ลาก่อน ไม่มี ulti มาอีกแล้วโอ้โห cooldown อย่างเร็ว เฮ้ยได้เนี่ยถ้ามันจะฟาร์มกันช้าขนาดเนี้ย แต่น่าจะได้แค่ตัวเดียวโอ้โหตัดถึกกันทั้งนั้น ไม่รู้ว่า ulti ผมมันจะแรงพอปะวะไม่พออ่ะไม่พออ่ะ แรงไม่พออ่ะตายเองวะเนี่ยชิเป๋ง น่าจะฆ่าได้อยู่มั้ง stun ให้โดนแค่นี้ก็พอแล้วแย่ แล้วข้างหลังมันจะมีใครตามมาวะ ไม่รู้อ่ะ หนีให้เร็วที่สุดเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮดว่ะโอ้ยละ มากันเยอะเหลือเกิน ulti เรา cooldown แค่80 วิเฮ้ย เหมือนมันจะมี blink นะมังกี้คิงเฮ้ยมังกี้มี blink โอ้ยแล้ว stun สวนว่ะ ผมจะ stun สองอ่ะโอเค Predator ก็มาถ้าผมมี wind walk อยู่ผมไม่ต้องกลัวหรอกมั้ง น่าจะฆ่าได้หรือมั้งโอเค wind walk หนีไปโอ้โหแล้ว ulti มาแต่ไม่โดนใครเลยเพราะว่า Predator มันมีตัวดำ จีดึงมันก็น่าจะโดนอยู่แล้วอ่ะมันยืนโอ้ยแล้วผมมี haste อยู่มาดิมาดิ อ๋อใจเย็นๆนะพ่อหนู อ๋อมีคน stun มาแล้วเว้ยเอาชิบหายแล้วไง ผมจะ stun ส่วนดีไหมอีกทีหนึ่ง stun สองเราบิงออกมาโอเคน่าจะสร้างจังหวะเพื่อนได้แย่อ่ะแล้วโอ้โหงานหยาบแล้วตายปะเนี่ยเกือบตาย FA มา FA มาโอ้โห ulti สวยโคตรละใบไปทำไมไม่มีใครทำ damage เฉยๆใช่ไหม โอ้เกือบตาย โอ้โหแล้วโอ้โหโอ้โหตามลึกเหลือเกินมันจะไม่ลึกได้ไงเพราะเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ
บนไอ้บน
เขาบอกว่าบนได้บน
นะ
แต่จากการคาดเดาของผมมันต้องมีคนมาฟาร์มกลางเว้ย
อ้าว
มันไม่มีว่ะแล้วมีคนตายหรือเปล่า
โอ้ย วางเยอะดิโอ้โห
ยังไง ผมมันมี3ตัวมังกี้มี PK ผมต้องตัน
เป็นเสา
แล้วกลับมาอย่างเงี้ยมันถึงจะโอกาสรอดเยอะ
อ้าวอ้าว
โอเค แล้วตรงนี้ยังไงต่อเลย9วิกับ blink เอาแล้วมีคนตายอีกหนึ่งตัวฟลักเดินกลับมาอีกทีนึงมังกี้คิง blink มาตรงนี้ผมอยาก ulti แล้ว blink เข้าไปจังเลยน่าจะฆ่ามังกี้คิงได้ละ bye bye ลาก่อนพ่อหนุ่ม โหแล้ว ulti ยังมีอยู่โอ้โหแรงมากเหลือเกิน creep ตายทั้งฝูง แต่มังกี้ก็ตายแล้วด้วย จะดึงโอ้ย stun ไป โอ้โหสวยพีเดเตอร์ไม่ทันกดตัวดำตาย สวยงามมากเลยฮะ <laughs> อุ้ยโอ้โหติดโชคดีที่มันติดลูกปั้นขอบคุณนะลูกปั้นอนุสาวรีย์ขั้นเทพยังไงต่อเหลือแค่ตัวเดียวใช่ไหม bye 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 ชิ้นต่อไปผมออกเลยหุยมีระเบิดบนหัวผมด้วยจะตายหรือเปล่ามันจะตายได้ไงก็เพื่อนเดียวกันก็ขอบคุณที่รับชมนะครับฝ่ายก็คนแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบจริงๆก็กดไลค์มาแล้วอยากเห็นอะไรเยอะๆก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไปจ้าไปจ้า bye ยูเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้จะตายแล้วก็ bye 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 เดี๋ยวนะเล่นกับมันก่อนดิโอ้ยโดนใบอ๋อไม่ทันแล้วหรอกหน้าเราไม่นูไหนพลาดแล้ว เอ้ยเอาลูกน้องมาช่วยเร็วโอ้โหชิบหายตายไปเนี่ยตายไปเนี่ย ลูกน้องผมมาช่วยแล้วยังไงต่อ สนุกไหมเล่นกับมันเนี่ยมันเอาเพื่อนมาฆ่าผมผมตายแล้วมังกี้บิงมา skill ผมโอ้ยโอ้เรียบร้อยจนได้ผมแพ้มันแล้วก็ bye bye ค่ะ bye โอ้มันออกเลยว่ะมันฆ่าผมได้มันออกเลย <laughs> bye ครับ